สงครามโลกครั้งที่หนึ่งคือหายนะที่เกิดขึ้นจากเครือข่ายความสัมพันธ์ซับซ้อนของจักรวรรดิยุโรป ไม่ใช่เพียงเพราะการลอบปลงพระชนม์อาร์ชดยุคฟรานซ์เฟอร์ดินานด์ในปีคริสตศักราช 1914 เท่านั้น หากแต่เกิดจากความหวาดระแวงระหว่างชาติ การสะสมอาวุธ และกลไกพันธมิตรที่พร้อมจะลากคนทั้งทวีปเข้าสู่สงครามครั้งใหญ่ เพียงเพราะประกายไฟเล็กๆ เพียงก้อนเดียว เมื่อออสเตรียฮังการีประกาศสงครามกับเซอร์เบีย รัสเซียก็เข้ามาปกป้องพันธมิตรของตน เยอรมนีจึงขยับเข้าข้างออสเตรีย ฝรั่งเศสก็ต้องเข้าข้างรัสเซีย และเมื่อลูกโซ่พันธสัญญาเริ่มทำงาน อังกฤษจึงเข้าร่วมเมื่อต้องปกป้องเบลเยียมเช่นกัน ทุกอย่างจึงทวีคูณขึ้นอย่างรวดเร็ว จนไม่อาจควบคุม ทวีปยุโรปที่เคยเป็นศูนย์กลางอารยธรรมโลก กลับแปรเปลี่ยนเป็นสนามเพลาะเต็มไปด้วยโคลน เลือด และเสียงปืนกลที่ไม่เคยหยุดลงแม้แต่นาทีเดียว
ในสนามเพลาะยาวเหยียดตั้งแต่เบลเยียมจนถึงฝรั่งเศส ชีวิตของทหารแทบไม่ต่างอะไรจากการรอความตาย พวกเขาต้องใช้ชีวิตใต้ดินอย่างแออัด ท่ามกลางหนูและศพเพื่อนร่วมรบที่ฝังทิ้งไว้ใกล้ๆ การรบที่กินเวลายาวนานทำให้สงครามโลกครั้งที่หนึ่งกลายเป็นสงครามแบบยื้อนานมากกว่ารบเร็ว ทุกชาติขยับเพียงนิดเดียวด้วยราคาที่ต้องจ่ายเป็นชีวิตคนหลายหมื่น ความเหนื่อยล้าทางเศรษฐกิจและกำลังพลถึงสั่งสมเพิ่มขึ้นเรื่อยๆ ยุโรปในเวลานั้นเหมือนเครื่องจักรขนาดยักษ์ที่กำลังสั่นคลอนและใกล้พังครืนลงมาในทุกวินาที แต่ยังต้องฝืนเดินหน้าต่อเพราะไม่มีใครยอมถอย
ในช่วงเวลานั้นสหรัฐอเมริกายังคงเป็นประเทศมหาอำนาจหน้าใหม่ ที่เลือกจะอยู่ห่างจากความขัดแย้งครั้งนี้ ภายใต้การนำของประธานาธิบดีวูดโรว์วิลสัน ประเทศยังคงยืนยันสถานะผู้สังเกตการณ์มากกว่าจะเข้าร่วมฝ่ายใด วิลสันเองเชื่อว่าสงครามครั้งนี้เป็นปัญหาภายในยุโรป และอเมริกาไม่ควรถูกดึงเข้าไปเกี่ยวข้อง แม้จะมีแรงกดดันจากทั้งฝ่ายเศรษฐกิจ สังคมและการทูตก็ตาม เพราะในตอนแรกผู้คนส่วนใหญ่ในอเมริกาไม่เห็นด้วยกับการส่งลูกหลานไปตายในสงครามที่ไม่ใช่ของตัวเอง ทว่าชะตากรรมของประเทศ มักผูกพันกับเหตุการณ์ที่คาดไม่ถึงเสมอ และในที่สุด อเมริกาก็ไม่สามารถยืนอยู่ข้างสนามได้นานอย่างที่หวังไว้
เหตุผลที่สหรัฐอเมริกาเปลี่ยนท่าที เกิดจากหลายเหตุการณ์ที่สะสมเรื่อยมา ตั้งแต่การจมเรือโดยสารลูซิตาเนีย โดยเรือดำน้ำเยอรมัน การโจมตีเรือสินค้าของอเมริกา โดยไม่เตือนล่วงหน้า ไปจนถึงเทเลแกรมซิมเมอร์แมน ที่เยอรมนีติดต่อเม็กซิโกให้รุกรานสหรัฐ ในกรณีที่อเมริกาเข้าร่วมสงคราม เมื่อข้อมูลเหล่านี้ปรากฏต่อสาธารณะ ความโกรธเคืองของชาวอเมริกันก็พุ่งสูง จนประธานาธิบดีวิลสันไม่อาจปฏิเสธได้อีกต่อไป ว่าอเมริกาต้องมีบทบาทในสงคราม เพื่อปกป้องผลประโยชน์ของตัวเอง และเพื่อสร้างโลกที่ปลอดภัยสำหรับประชาธิปไตย ตามคำประกาศของเขา ในเดือนเมษายน 1917 สหรัฐอเมริกาจึงประกาศเข้าร่วมฝ่ายพันธมิตรอย่างเป็นทางการ และเริ่มระดมทหารจำนวนมหาศาล เพื่อเตรียมเดินทางไปยุโรป
แต่ระหว่างที่กองทัพกำลังถูกเตรียมพร้อม มีสิ่งหนึ่งเกิดขึ้นในค่ายทหารของสหรัฐที่ดูเหมือนเป็นเพียงเรื่องเล็กน้อย เมื่อทหารคนหนึ่งในค่ายฟอร์ตไรลีย์ที่รัฐแคนซัส เริ่มมีอาการคล้ายไข้หวัดธรรมดา ปวดเมื่อย คัดจมูก ไข้สูง แพทย์ไม่ได้คิดอะไรมาก เพราะในค่ายทหารที่แออัดเช่นนี้ การระบาดของโรคทางเดินหายใจเป็นเรื่องปกติ แต่ไม่กี่วันถัดมา ทหารนับร้อยคนเริ่มป่วยตาม และภายในเวลาไม่นาน โรคนี้ก็แพร่กระจายอย่างรวดเร็วจนน่ากลัว มันไม่ใช่ไข้หวัดธรรมดา เพราะอาการบางรายรุนแรงผิดปกติ หลายคนมีเลือดออกในปอด หายใจลำบาก หน้าซีดเขียว และเสียชีวิตภายในเวลาไม่กี่วัน แพทย์ในค่ายไม่เข้าใจว่าเกิดอะไรขึ้น แต่ทหารที่ป่วยก็ยังเดินทางไปยุโรปตามกำหนดการ โดยเรือที่ใช้ขนส่งกำลังพลที่ถูกอัดแน่นด้วยคนหลายพันในพื้นที่ปิดทึบ อากาศถ่ายเทไม่สะดวก ถ้าจะมีสถานที่ไหนเหมาะแก่การแพร่เชื้อโรคที่สุดในโลก นั่นย่อมเป็นเรือของทหารของสหรัฐในปี 1917 ถึง 1918
เมื่อเท้าของทหารอเมริกาสัมผัสผืนแผ่นดินยุโรป เชื้อไข้หวัดใหญ่ที่ติดมาด้วย ก็ได้พบกับเงื่อนไขอันโหดร้ายของสนามเพาะ สถานที่ซึ่งเต็มไปด้วยความสกปรก ความชื้น และร่างกายที่อ่อนล้าของทหารจากหลายประเทศ การระบาดที่เริ่มจากค่ายในอเมริกา จึงกลายเป็นไฟลามทุ่งในกองทัพทุกชาติอย่างรวดเร็ว และนั่นคือจุดเริ่มต้นของสิ่งที่เรารู้จักกันในชื่อ ไข้หวัดใหญ่สเปน แม้จะไม่ได้เกิดที่สเปนก็ตาม เหตุผลที่โรคนี้ถูกเรียกเช่นนั้นเป็นเพราะประเทศต่างๆ ในสงครามควบคุมข่าวสารอย่างเข้มงวด ไม่ต้องการให้ศัตรูรู้ว่าตนมีโรคระบาดในประเทศ แต่สเปนเป็นประเทศเป็นกลาง สื่อจึงรายงานข่าวโรคระบาดอย่างเสรีทำให้ผู้คนทั่วโลกเข้าใจผิดว่าโรคนี้เกิดขึ้นที่สเปน ทั้งที่แท้จริง มันเดินทางจากอเมริกาไปสู่สนามรบยุโรปพร้อมทหารที่กำลังออกเดินทางไปสู้ศึก ขณะเดียวกันการระบาดที่รุนแรงกำลังสร้างความเสียหายให้กับกองทัพเยอรมันอย่างหนัก แม้จะไม่ใช่ปัจจัยเดียวที่ทำให้เยอรมันแพ้สงคราม แต่ก็เป็นเหตุผลสำคัญที่ทำให้การรุกครั้งใหญ่ช่วงฤดูใบไม้ผลิ 1918 เกิดการสูญเสียอย่างรวดเร็ว กองทัพต้องรับมือทั้งการขาดเสบียง ความเหนื่อยล้าสะสมหลายปี และกำลังพลที่ป่วยเสียชีวิตเป็นจำนวนมาก ขณะที่ฝ่ายพันธมิตรโดยเฉพาะอเมริกา ทยอยส่งกำลังเสริมสดใหม่เข้ามาไม่หยุด ภาพความได้เปรียบของเยอรมนีค่อยๆ สลายไปอย่างสิ้นเชิง และในที่สุดจักรวรรดิเยอรมันก็ต้องยอมรับความพ่ายแพ้ในเดือนพฤศจิกายนปี 1918
เมื่อสงครามยุติลง บทต่อไปของโลกคือการเจรจาสันติภาพที่ปารีสในปี 1919 ซึ่งผู้นำฝ่ายชนะต้องร่วมกันกำหนดอนาคตของยุโรป ร่างข้อตกลงที่จะตามมากลายเป็นเอกสารที่เปลี่ยนอนาคตมนุษยชาติไปตลอดกาล นั่นคือสนธิสัญญาแวร์ซาย ในการประชุมครั้งนี้ ผู้นำสามชาติคือจอร์จ คลีมังโซของฝรั่งเศส เดวิดลอยด์จอร์จของอังกฤษ และวูดโรว์วิลสันของสหรัฐอเมริกา การประชุมเต็มไปด้วยการต่อรอง ความต้องการแก้แค้น และวิสัยทัศน์ไม่ตรงกันระหว่างผู้นำทั้งสาม
วิลสันพยายามผลักดันแนวคิดสันติภาพตามหลัก 14 points ซึ่งมองว่าโลกควรสร้างระเบียบใหม่ที่ลดโอกาสเกิดสงครามโดยไม่ลงโทษฝ่ายแพ้จนเกินไป เขาต้องการให้เยอรมันฟื้นตัวได้ในระยะยาว เพื่อไม่ให้ความแค้นสะสมกลายเป็นชนวนสงครามครั้งใหม่ แต่ฝรั่งเศสและอังกฤษที่เสียหายหนักจากสงครามไม่เห็นด้วย พวกเขาต้องการให้เยอรมันจ่ายราคาแพงที่สุดเท่าที่จะทำได้ เพื่อตอบแทนความเสียหายที่เกิดขึ้นตลอด 4 ปีที่ผ่านมานั้น
อย่างไรก็ตามขณะที่กำลังต่อรองกันอย่างเข้มข้น ประธานาธิบดีวิลสันกลับล้มป่วยอย่างกระทันหันด้วยโรคไข้หวัดใหญ่สเปนที่ยังคงระบาดทั่วโลก เขามีไข้สูง ไอหนัก อ่อนแรง สมาธิไม่มั่นคง และบางรายงานระบุว่าเขามีอาการประสาทหลอนในบางช่วงด้วย ด้วยสภาพร่างกายที่ทรุดลงอย่างรวดเร็ว วิลสันไม่อาจร่วมถกเถียงในหลายประเด็นสำคัญได้อย่างเต็มที่ เขาต้องปล่อยให้คณะผู้แทนของสหรัฐ เป็นฝ่ายรับเงื่อนไขของฝรั่งเศสและอังกฤษมากกว่าที่ตั้งใจไว้ ผลคือร่างสนธิสัญญาที่ออกมาเข้มงวดและโหดร้ายต่อเยอรมนีอย่างที่วิลสันไม่เคยต้องการ เงื่อนไขเหล่านี้รวมถึงการจำกัดกองทัพเยอรมันจนแทบใช้งานไม่ได้ การบังคับจ่ายค่าปฏิกรรมสงครามจำนวนมหาศาลที่เกินกำลังของประเทศ การยึดอาณาเขตหลายส่วน และที่หนักที่สุดคือการเขียนให้เยอรมนีต้องรับผิดชอบต่อการเกิดสงครามทั้งหมดเพียงฝ่ายเดียว ซึ่งสร้างความแค้นฝังใจในหมู่ประชาชนเยอรมันอย่างรุนแรง ระบอบการปกครองสาธารณรัฐไวมาที่เข้ามาแทนจักรวรรดิจึงเริ่มต้นด้วยภาระอันหนักหน่วงที่แทบไม่มีโอกาสสำเร็จตั้งแต่แรกเริ่มแล้ว เศรษฐกิจล่มสลาย เงินเฟ้อจนขนมปังหนึ่งก้อนต้องใช้เงินเป็นกระสอบ คนตกงานจำนวนมาก และความรู้สึกถูกยามศักดิ์ศรีกลายเป็นไฟที่เผาไหม้สังคมเยอรมันอย่างช้าๆ
ในบรรยากาศอันสิ้นหวังนี้เอง กลุ่มการเมืองที่ใช้ความโกรธเกรี้ยวของประชาชนเป็นเครื่องมือเริ่มเติบโตขึ้น และหนึ่งในผู้นำที่ใช้ความไม่พอใจต่อสนธิสัญญาแวร์ซายได้มีประสิทธิภาพที่สุดคืออดอล์ฟ ฮิตเลอร์ เขาชูธงว่าจะฉีกสนธิสัญญาที่ไม่เป็นธรรม ฟื้นฟูเยอรมนีให้กลับมายิ่งใหญ่ และตอบแทนความอัปยศที่โลกยัดเยียดให้ เยอรมนีจึงค่อยๆ เดินไปสู่เส้นทางที่ทุกคนรู้ดีว่าจะจบลงเช่นไร สงครามโลกครั้งที่สอง เมื่อมองย้อนกลับไปอาจกล่าวได้ว่าสงครามโลกครั้งที่ 2 ไม่ได้เริ่มต้นจากเพียงความทะเยอทะยานของฮิตเลอร์เท่านั้น แต่ยังมีต้นตอจากโรคระบาดที่เกิดในค่ายทหารอเมริกา จากการแพร่เชื้อในเรือขนทหาร จากความอ่อนแอของกองทัพเยอรมันในช่วงท้ายสงคราม และจากวันที่ประธานาธิบดีคนสำคัญของการเจรจาสันติภาพล้มป่วยจนไม่อาจต่อรองเงื่อนไขที่ยุติธรรมต่อโลกได้ หากวิลสันไม่เป็นไข้หวัดในช่วงเวลาสำคัญที่สุด บางทีสนธิสัญญาแวร์ซายอาจไม่โหดร้ายเช่นนั้น เยอรมันอาจไม่พังทลายจนเปิดทางให้ผู้นำแบบฮิตเลอร์ขึ้นสู่อำนาจ และประวัติศาสตร์อาจจะต้องไม่เห็นมหาสงครามครั้งใหม่ ที่ฆ่าชีวิตผู้คนหลายสิบล้านคน
แต่ความจริงคือ ประวัติศาสตร์ไม่เคยตั้งอยู่บนคำว่าถ้า มันเกิดขึ้นจากเหตุการณ์เล็กๆ ที่บางครั้งไม่มีใครใส่ใจ เหตุการณ์ธรรมดาที่เหมือนจะไม่มีผลอะไร เช่น ทหารคนหนึ่งในแคนซัส มีอาการป่วยคล้ายไข้หวัดธรรมดา หรือประธานาธิบดีคนหนึ่งเป็นไข้ในคืนที่ต้องต่อรองสันติภาพของโลก แต่สิ่งเล็กๆ เหล่านั้น กลับสะท้อนเป็นเงายาวที่ทอดไปทั่วศตวรรษ เปลี่ยนทิศทางของมนุษยชาติอย่างที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน และทั้งหมดนี้เริ่มต้นจากโรคไข้หวัดใหญ่ที่ไม่มีใครคาดคิด ว่าจะกลายเป็นชนวนหนึ่งของประวัติศาสตร์โลก เพราะสุดท้ายแล้ว สงครามโลกครั้งหนึ่ง ไม่ได้เกิดขึ้นเพราะเหตุผลทางการเมืองเพียงอย่างเดียว แต่ยังมีส่วนมาจากสิ่งที่ดูเหมือนไร้เดียงสาอย่างโรคไข้หวัด โรคที่เดินทางไปพร้อมทหารอเมริกัน และโรคเดียวกันนั้น ได้ล้มชายที่พยายามทำให้โลกสงบลงอย่างยุติธรรมที่สุด ในช่วงเวลาที่โลกต้องการเขาที่สุด